ในเรื่องของต่อไปเรื่องของธนาคารอิสลาม นะครับ ของธนาคารอิสลามเนี่ย ที่เอาเงินจากกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนคนไทย ทั้งประเทศ ไปจ่ายค่าหนี้เน่าหนี้เสีย มูลค่ารวมนับแสนล้านบาท ตรงนี้คือมีจุดเหลื่อมล้ำได้เปรียบเสียเปรียบก็คือว่า ธนาคารก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นธนาคารของ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย นะครับ ฉะนั้นจึงเกิดการเสียประโยชน์ นะ เสียผลประโยชน์ ที่เกิดขึ้น นะ อันนี้คือปัญหาของธนาคารนะครับ ถ้าหากจะ มีการจัด ทำเป็นธนาคารก็ให้ควรจะมีทั้งศาสนิกอื่นด้วย เช่นธนาคารพุทธ นะฮะหรือจะเป็นธนาคารของศาสนาอื่นก็ตาม เพราะเป็นการนำเงิน ภาษีไปอุดหนุนไปใช้ นะครับจะเห็นว่า เงินที่ไปอุดหนุนใช้นี่ ไปใช้เฉพาะในธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเท่านั้น นะครับ ซึ่งชาวพุทธเราเองก็ไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้ นะครับตรงนี้อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม นะครับเพราะเงินที่ใช้ไปอุดหนุน ก็คือเงินภาษี ของประชาชน ส่วนใหญ่ก็ชาวพุทธเป็นผู้เสียภาษี นะครับ